สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอใจดี สุผู้สุคนพี่น้อง พี่น้องครับเป็นจังไดอากาศทางบ้านทางพุ่นทางพี่เป็นจังไดฮ้อนบ่พี่น้องทาง พี่ยังมาฮ้อนกระดอกกระเดียใช่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่ก็ยังฮ้อนอยู่ นะครับตกก็บ่ตกแห้งดอกพี่น้อง นะครับแต่ก็ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ขนาดฝนตกก็ยังเอาอยู่พี่น้องเอ้ยหาลมสิมี พัดเย็นๆก็บ่มีพี่น้องเอ้ยนี่มันฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พอใจดีเนาะสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ สองงวดแล้วพี่น้องสองงวดแล้วลาวพัฒนานะครับ ปูเพิ่นบ่ได้มาซอยพี่น้อง นะครับ ปูบ่ได้มาซอยพี่น้อง งวดนี้ปูมาซอยแล้วพี่น้องปูมาแล้วเด้อ ปูมาแล้ว ความหวังของพี่ของน้องกะกลับขึ้นมาคือเก่าเพราะว่าปูเข้ามารวมแนวทาง นะครับมาซอย ส่งซอยเชียร์พี่น้องนะครับ สำนักหนึ่งบ่เข้าก็ให้เข้าอีกสำนักหนึ่งพี่น้องนะครับปูเพิ่นวางสั่นตีกรอบไว้ บ่ให้ไปไส พี่น้อง นะครับกับแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ พอใจดีนะครับเนาะสีภาพไปตามแนวทางของปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับของปูซีหนึ่งเด้อ นะครับวันที่พี่น้อง วันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ห้า วันที่ห้าพี่น้อง วันที่ห้า พฤษภา นะครับ พฤษภาคมเนาะ สองห้า หกแปดเด้อพฤษภาคม นะครับ สองห้า หกแปดเข่งเข่งเลย พี่น้อง ลาวพัฒนาปูสี่หนึ่ง นะครับพี่น้องลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู สี่ หนึ่งมาแล้วพี่น้อง <laughs> ลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งของเงาที่แฟนคลับแฟนช่องเรียกร้องกันนะครับ วิ่งบนล่าง เพราะว่าปูบ่เห็นปูเนาะ เอฟ ซี ก็ถามหาก็เลยบอกให้ปูฟัง ปูก็เลยว่ายากอยู่กันล่างแล้วก็สิส่งให้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยส่งให้พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ถาปูอยู่กับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อคันปูมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องเบิ่งแล้วก็จิ้มไปกดยกนิ้วให้ก็ซื่อๆก็ได้ดอกพี่น้องนะครับซอยกันพี่น้องให้ปูมีกำลังใจแน่พี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดหยังก็ได้เนาะให้มีกำลังใจกันพี่น้องให้กำลังใจ เจอเพิ่นสิได้แนวทางมากกับบ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอามาเบิ่งปูวิ่งบนล่างพี่น้องปูวิ่งบนล่างอะไรเนาะ ปูวิ่งบนล่างพี่น้องหนึ่ง เจ็ด พี่น้อง หนึ่งกับเจ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือแนวทางของปูเด้อ อยู่กับพี่กับน้องแล้วบาทนี่ สิตัดสินใจ แนวทางของปูใดของสำนักใด อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณากันเด้พอจะดีเอามาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องซื่อๆเด้อ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันมักไผมักมันพี่น้องถ้ามักทั้งเจ็ดสำนักพี่น้องพอใจดีสิบอกเด้อ ให้คัดแนวทางออกมาตัวใดตรงกันคัดออกไว้ตัวใดตรงกันคัดออกไว้ตัวใดบ่ตรงคัดแยกออกมานะครับมันจะมีบ่กี่ตัวพี่น้องพอใจดีมานั่งพิจารณาเบิ่งไม่กี่ตัวเองนะครับเพชรจังไดก็ถือพี่น้องเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์บนล่างแน่นอนนะครับบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการจับคู่พี่น้องของปูสี่หนึ่งเนาะ นะครับบ่หลายตัวดอกพี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่หลายตัวนะครับ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปูซีหนึ่งจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยชุดที่หนึ่ง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อจังใดก็ให้กำลังใจกันนะพี่น้อง ให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นก็อุตส่าห์เอาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องตามคำเรียกร้องพี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์เพิ่นพี่น้องนะครับให้เพิ่นมีกำลังใจให้เพิ่นมี อ่าความหวังกับพี่กับน้องนะครับเนาะเพิ่นก็ถาพี่ถาน้อง ถาญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งชุดที่สอง นะครับ เจ็ด ห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด พี่น้อง นี่คือแนวทางของปูสี่หนึ่งจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสี่ตัดสินใจ นะครับชอบก็จัดเด้อ ขัดก็ผ่าน แนวทางมีเข่ามีหลุดนะครับอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นนะครับ สิพิจารณา นะครับ เพราะจะดีก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องวันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งเด้อ วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องมักบ่พี่น้อง หนึ่งกับเจ็ดนะครับเนาะ จับคู่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดพี่น้อง เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่คือแนวทางของปู่สี่หนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นพยานหลักฐานวันที่ห้าเมษายนสองทุ่มเออวันที่ห้าพฤษภาสองห้าหกแปดสองทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนเข้าหรือหลุดพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สี่หนึ่งกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่น สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ